สวัสดีครับ
หล่อไหมครับ เท่ไหม มีสไตล์ไหม ปกติคุณชาอึนอูอ่ะหล่ออยู่แล้ว แต่วันนี้เท่มาก
개 인적으로는 방콕만 많이 와봤는데 뭐 치앙마이나
อ๋อ
아니면 푸켓도 안 가봤고 아니면 카오산 로드
โอ้
가보고 싶어요. 궁금해요.
ก็ส่วนมากเวลามาก็จะมาที่กรุงเทพเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากจะไปเชียงใหม่หรือว่าภูเก็ตแล้วก็ถนนข้าวสารด้วยอยากรู้มากว่าเป็นยังไง
ว้าว ยินดีต้อนรับเลยฮะ ถ้ามาเมื่อไหร่บอกได้เลย แฟนๆ พร้อมต้อนรับเสมอ ครับ
좋아요. 같이 가시죠.
ไปด้วยกันดีไหมครับ
ดีไหม
알려주세요, 알려주세요.
มาบอกหน่อยนะครับ
그러게요. 어제 저녁을 먹었을 때 듣기로 태국 남부 음식이라고 해서 많이 먹었었는데 너무 맛있더라고요. 새우 요리랑 뭐 고기 요리랑 이런 게 있었는데 음식이 진짜 맛있어서 가보고 싶어요, 남부.
เอาจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือเมื่อวานตอนเย็นผมได้ไปทานอาหารไทยมา จะได้ยินมาว่าอาหารเมนูที่ทานไปเนี่ยเป็นเมนูมาจากภาคใต้
ฮะ
ก็จะมีแบบพวกกุ้งพวกเนื้อต่างๆด้วยแล้วคืออร่อยกว่าที่คิดมากๆเลยครับ
ว้าว เหรอฮะเหรอฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินแบบเมนูแบบภาคใต้ของแท้ ไปเที่ยวภาคใต้ได้เลยภูเก็ตมีอาหารอร่อยอร่อยรออยู่อย่างแน่นอนนะครับนะฮะหรือจะให้แฟนๆแนะนำสักเมนูดีไหมดีไหมฮะ ลงใต้กินเมนูอะไรดีจ๊ะ อะไรนะฮะ แกงไตปลา
แตงไตปลา
ใช่
오
คุณชายอูทานเผ็ดไหมครับ
매워 요?
เผ็ดเหรอครับ
아, 쏘리.
เอาแบบไม่เผ็ด เอาแบบไม่เผ็ดอะไรดี
뽀뽀, 구호.
หมูฮ้อง
หมูฮ้อง มีใช่ไหม มีอยู่จริงนะ หมูฮ้องฮะ พิธีกรยังไม่รู้จักเลยฮะ
어?
คุณชายอูเก่งมากรู้จักหมูฮ้องปรบมือให้หน่อยเร็ว นี่แหละใช่ไงเรียนเชิญนะครับ ที่เมืองไทยของเรานะฮะคุณชาอึนอูครับคุณชาอึนอูต้องบอกว่าเป็น brand ambassador ของ SKECHERS มา อันนี้เป็นปีที่ 2 และก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว อยากรู้ฮะคุณชาอึนอูครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้มาเป็นครอบครัวของ SKECHERS ครับ
네, SKECHERS 벌써 2년 같이 했고 내년도 같이 하는 걸로 알고 있는데 너무 감사하고 이렇게 SKECHERS 덕분에 이렇게 많은 팬분들도 만날 수 있어서 너무 감사하게 생각을 하고 있습니다. 고마워요, ขอบคุณค่ะ.
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้ทำงานกับ SKECHERS มาถึง 2 ปีแล้ว แล้วก็อยากขอบคุณทาง SKECHERS ด้วยที่ทำให้ผมได้มาเจอกับแฟนๆ อย่างในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆครับ
จริงๆ ก็ต้องบอกว่าแฟนๆ ก็ต้องขอบคุณ SKECHERS เหมือนกันนะครับ ที่เลือกคุณชาอึนอูมาเป็น brand ambassador ทุกคนฮะปรบมือให้กับ SKECHERS หน่อยได้ไหมครับทุกคน คุณชาอึนอูครับ ในเมื่อเป็น brand ambassador ของ SKECHERS วันนี้อยากจะให้คุณชาอึนอูแชร์ item ที่คุณชอบมากๆเลยของ SKECHERS ใช่ใช่ฮะแชร์ให้แฟนๆฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามี item ไหนที่อยากจะแนะนำแฟนๆครับ
좋아하는 아이템 일단 요즘 되게 발이 편해야 되고 뭐 러닝화 뭐 고워크나 아니면 제가 광고 찍었던 SKECHERS 우노도 너무 편하고 예쁜 것 같고 그래서 그런 거 추천하고 싶습니다.
ก็จริงๆแล้วช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเทรนด์เกี่ยวกับการใส่แล้วสบายเป็นแบบรองเท้าเพื่อการเดินอย่างเช่นรุ่น
ครับ
Go Walk นะคะ
예, 편해야 된다고 생각을 하는데 굉장히 편하고 발에 무리가 안 가게 도와주는 것 같고 또 무엇보다 실용적이고 예쁜 것 같습니다.
ก็อย่างแรกเลยผมคิดว่ารองเท้าเนี่ยเวลาใส่แล้วจะต้องเดินสบายซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเดินสบายมากๆนะครับแล้วก็สวยด้วยดีไซน์
ครับ แต่ความรู้สึกของแฟนๆ มีอย่างเดียวก็คือเวลาคุณชาอึนอูใส่รองเท้ารุ่นนี้แล้วเป็นไงฮะ หล่อมาก เท่มาก ใช่ไหมฮะทุกคน ทุกคนบอกว่าคุณใส่แล้วหล่อมากครับคุณชาอึนอู นี่ นอกจากความหล่อที่เราจะได้เห็นกันตรงนี้แล้ว มีใครได้รับชมภาพยนตร์โฆษณาแล้วหรือยังครับ รับชมยังฮะ ที่คุณชาอึนอูพุ่งตัวออกจากกระจกออกมา เท่มากๆ คุณชาอึนอูฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง
네, 그게 그날 촬영의 마지막 컷이었는데 그게 늦은 밤이었어요. 근데 이제 유리를 깨는 거니까 준비도 많이 걸리고 그런데 그거를 잘하면 모두가 좋은 거고 잘 못하면 세팅하는데 또 오래 굉장히 시간이 필요로 한 씬이었기 때문에 그냥 눈 딱 감고 열심히 했는데 다행히 잘 나와서 한 번에 오케이를 해주셔가지고 덕분에 광고도 너무 잘 나왔던 것 같습니다.
ก็เอาจริงๆเล่าก่อนเลยว่าวันนั้นนะคะเป็นซีนที่ถ่ายเป็นฉากสุดท้ายเลยของวัน แล้วก็มันเป็นซีนที่จะต้องมีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะมากด้วย ผมก็เลยคิดในใจว่าถ้าเกิดว่าผมทำผ่านเนี่ยก็จะดีต่อทุกคน แต่ถ้าผมทำไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องมานั่งเซตกันใหม่อีก ก็เลยแบบว่าฮึบแล้วก็พยายามทำให้มันผ่านไปใน take เดียว แล้วก็โชคดีมากๆที่ take เดียวแล้วก็ผ่านมาเลย แล้วก็โฆษณาก็ออกมาได้สวยมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ไม่ได้ง่าย ๆ เลยในการถ่ายทำแต่คุณชาอึนอู สามารถทำได้ใน take เดียวพุ่งทะลุกระจกออกมาเลย ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่นักร้องฮะแต่เขายังเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับในเรื่องฝีมือด้วย ปรบมือกับคุณชาอึนอูหน่อยได้ไหมครับทุกคน
조금 무서웠어요.
แอบกลัวนิดนึงเหมือนกันครับตอนถ่าย
ครับน่ากลัวใช่ไหมฮะ แต่ทุกอย่างก็ออกมาแล้วดีมากหล่อมาก ใช่ไหมฮะ ใช่ คุณชาอึนอูฮะ หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆ ได้ติดตามกันบ้างครับ
아, 네, 제가 얼마 전에 핀란드라는 나라로 네, 동료 배우 선배님들이랑 뭐 친구랑 같이 예능 촬영을 다녀왔는데 그게 이제 개통을 곧 할 것 같고 또 내년에 뭐 가수로도 또 배우로도 많은 걸 보여드릴 예정.
ก็ไม่นานมานี้ผมมีโอกาสได้ไปประเทศฟินแลนด์มานะครับ แล้วก็ถ่ายวาไรตี้กับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆนักแสดงนะครับ แล้วก็ใกล้จะฉายแล้วด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในปีหน้าเนี่ยก็กำลังเตรียมผลงานทั้งในฐานะนักแสดงแล้วก็ในฐานะนักร้องด้วยนะคะฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ
รอไหมครับ รอไหมฮะ แฟนๆ ทุกคนรอคอยทุกผลงานของคุณชาอึนอู ออกมาเถอะฮะ พร้อมดูเสมอ ครับ
Oh, one more time.
อ่ะส่งเสียงมา
ขอบคุณครับ
ครับ แฟนๆ บอกว่าออกผลงานมาได้ตลอดเลย พร้อม support คุณชาอึนอูเสมอเลยครับ
어, 자주 오겠습니다.
ได้เลยครับ เดี๋ยวจะออกผลงานให้ดูกันบ่อยๆนะคะ
ครับนะฮะเอาล่ะ ถึงตอนนี้แล้วแฟนๆ มากันเยอะมาก อยากจะมีอะไรฝากกับแฟนๆ บ้างทั้งผลงานรวมถึงการได้เป็น brand ambassador ของ SKECHERS ครับ
이렇게 덥고 비도 오고 좀 그런 날씨가 조금 엄청 좋진 않은데 이렇게 함께 해주셔가지고 너무 감사드리고 태국 올 때마다 이렇게 반겨주시는 게 약간 태국을 항상 가면 설레는 마음을 들게끔 해주시는 것 같아요. 너무 감사하고 스케쳐스도 차은우도 많이 응원해주시고 사랑해주시면 감사하겠습니다.
ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับทั้งร้อนแล้วก็ฝนตกด้วย ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ออกมาเจอผมในวันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่าทุกครั้งที่มาเมืองไทยแฟนๆเนี่ยให้การต้อนรับผมอย่างดีเสมอ ทุกครั้งที่ผมรู้ตัวว่าจะได้มาเมืองไทย ก็จะเป็นการมาที่ผมรู้สึกใจเต้นตื่นเต้นอยู่ตลอดที่จะได้มาที่นี่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆ SKECHERS ด้วยฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้ง SKECHERS แล้วก็ผม CHAEUNWOO ด้วยนะครับ
นะครับปรบมือกับคุณ CHAEUNWOO หน่อยได้ไหมครับ Brand Ambassador SKECHERS 3 ปีพอไหม ไม่พออยู่ไปกี่ปีดีฮะ เป็น10 10 ปีไปเลยครับ
네? 아, 온, 우, 카.
โอเคไหมฮะ ถ้าโอเคส่งเสียงพร้อมกัน ถ้าให้คุณ CHAEUNWOO อยู่เป็น 10 ปีเลย คุณ CHAEUNWOO ฮะต้องบอกว่าแฟนๆชาวไทยรอคอยการมาของคุณ CHAEUNWOO ตลอดเวลาอยู่แล้ว และวันนี้ทาง SKECHERS ก็ขอบคุณคุณ CHAEUNWOO มากๆ ที่ได้มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นะครับ วันนี้แฟนๆมากันเยอะมาก เดี๋ยวคุณ CHAEUNWOO จะต้องออกไปร่วมถ่ายรูปกับผู้บริหารและรับของที่ระลึกในด้านหน้านะฮะระหว่างนี้เดี๋ยวให้คุณ CHAEUNWOO ได้เดินไปทักทายแฟนๆทั้งสองข้างเลย แล้วก็ไปอยู่ด้านหน้าเวทีครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ Everyone to return to your seats, please. And คุณ CHAEUNWOO please stay on stage ครับ เอาละครับแฟนๆข้างหลังทักทายคุณ CHAEUNWOO หน่อยแล้ว ส่งเสียงหน่อยแล้ว
오늘 다시 한번 마지막으로 이렇게 와주셔서 감사드리고 여러분들의 응원 덕분에 저도 행복한 것 같습니다.
ครับก็สุดท้ายนี้นะคะผมอยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกครั้ง ทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่มาหากันในวันนี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่ากำลังใจแรงเชียร์ของทุกคนเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมีความสุขนะครับขอบคุณมากๆคิดถึงนะครับ แล้วก็รักนะครับ
นะครับ เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็รักคุณ CHAEUNWOO เช่นกันสุดท้ายแล้วจริง ๆ เดี๋ยวจะให้คุณ CHAEUNWOO นะฮะได้ล่ำลาแฟนๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดรอบๆเลยนะครับ ก่อนจะจากลากันไปนะครับ แล้วก็แฟนๆครับ ส่งช่วงเวลาสุดท้ายนี้นะฮะให้คุณ CHAEUNWOO กลับนะครับ ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้กับคุณ CHAEUNWOO
Thank you. ขอบคุณครับ รักนะครับ.